ครับดูดูครับพี่แดงได้แล้ว พี่แดงนี่จะฉลาดเอาไม้ออกเองได้ แต่พี่สามผม อ่ะพี่สาม พี่สามนี่ผมต้องช่วย อ่ะอ่ะ ร้อนป่ะ เออ <laughs> อ่ะอ่ะ ต้องช่วยต้องช่วย ช่วยเอาไม้ออก เอ้ย อ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่แดงรอเดี๋ยว พี่แดงนี่จะเก่งครับเพื่อนๆ เพราะว่าแกจะเอาไม้ออกได้ อ่าดูดู เนี่ย พี่แดงจะฉลาดเอาไม้ออกได้ ผมไม่ไม่ได้เข้ามาหาพี่พี่สามกับพี่แดงอยู่ประมาณ ประมาณสองอาทิตย์ครับเพื่อนๆผมไม่มีตังค์ครับ <laughs> วันนี้ผมมีตังค์ผมเลยเข้ามาหา เดี๋ยว รอเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวนะครับ หมดแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่สามก่อนอ่ะพี่สามอ่ะ เอาไม้ออกเออ ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก เอออ่ะเห็นไหม น่ารักที่สุด อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆผม ผมมีน้อยผมก็ให้น้อย ผมทำได้เท่าที่ผมทำไหวครับเพื่อนๆ ผมทำแล้วผมมีความสุขผมก็จะทำตลอดไปครับเพื่อนๆ พี่แดงนี่แกจะเอาไม้ออกได้ แต่พี่สามผมนี่ต้องช่วยก่อนช่วยเอาไม้ออก พี่สามอร่อยไหมอร่อยไหมครับอร่อยไหม โอ้อาปากแสดงว่าอร่อยอ่ะ กัดไหมไม่กัดตรงนี้เออ เออ ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกพี่สาม เอออ่ะ เอออ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคครับ หมดแล้วนะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินใหม่นะพี่สามนะ พรุ่งนี้กินใหม่นะครับ พี่แดงหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะพี่แดงอย่าไปกินไม้หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมหามาให้กินใหม่ พอแล้วพอแล้วอย่าไปกัดไม้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เนี่ยเพื่อนๆผม ผมเห็น ผมทำได้แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับเพื่อนๆผมก็มีความสุขแล้วครับ ขอบคุณครับนี่นี่คือการขอบคุณครับ ถ้าเขานอนอย่างนี้คือการขอบคุณของเขา น่ารักมากๆพี่สามพอแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินใหม่นะครับพรุ่งนี้กินใหม่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาให้กินใหม่นะครับนะ ขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับ โอ้พี่สามอย่างหล่อเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ การทำดีการทำทานเราไม่ต้องไปลงทุนมากครับเพื่อนๆ แบ่งปัน กับเพื่อนร่วมโลกแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับ ผมทำแค่นี้ผมก็มีความสุขใจแล้วครับเพื่อนๆ แล้วผมก็จะทำตลอดไปครับไม่ว่าน้องหมาหรือน้องแมว ถ้าถ้าจรนี่ผมผมเห็นไม่ได้นะถ้าผมเห็นนี่ถ้าผมมีตังค์ผมจะซื้อหาซื้อมาให้เขากินเลย ดูแลกันไปครับเพื่อนๆ พรุ่งนี้ก็กินใหม่นะ ดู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  ดูพี่แดงอย่างหล่อเลยวันนี้ พี่แดงพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่นะ โอเคครับ